โอ้โห แมวเต็มไปหมดเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม MiniWorld Block Art กันนั่นเองนะคะทุกคนก็ห่างหายกันไปเป็นเกือบสัปดาห์กันเลยสำหรับคลิปในเกม Miniworld นะคะ ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็กลับมาทำแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กันใน map map หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าคาเฟ่แมวซึ่งเป็น map ที่บุ๋มรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ามาเล่นมากๆเลยนะคะสำหรับแบบทาสแมวอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยถึงบ้านบุ๋มจะไม่เลี้ยงแมวแต่ว่าบุ๋มเป็นคนที่ชอบแมวมากๆคนหนึ่งเลยโอเควันนี้เราก็มาดู map นี้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้ไปได้มาอู้น้องแมวเต็มไปหมดเลยทุกคนเขาให้เราลงไปข้างล่างนะคะปึ๊บมาลงไปเราจะไปเจอแมวเร็วอู้ตัวนี้มีอะไรคะเนี่ยตัวนี้แมวสีขาวฮะเฮ้ยอย่าบอกนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ไปทำอะไรได้อะน้องวางได้เหรอแมวสามสีก็มีโอ้อันนี้แมวสีเทาเก็บไปให้หมดก่อนนะคะนี่แมวสีอะไรเนี่ยอันนี้แมวสีขาวลายตัดโอเคแล้วก็แมวสีส้มอืมเดินไปหาทุกคน ตรงนี้มีลายมีที่นอนนะคะอุ้ยทีวีน่ารักจังเลยอ่ะเราไปตรงไหนต่อได้อีกคะเนี่ยตรงนี้มีน้องแมวใช่ไหมระวังแมวได้ไหมแมว <gasps> ถ้าอุ้ยนี่นี่ข้าวสืบถือปลาแซลมอนแมวมันจะเดินตามนี่ทุกคนถ้าบุ๋มโยนให้สักอันหนึ่งหมดเยอะเกินไปดกเยอะเกินไปว้าวอุ้ยน้องมีเสียงด้วยมันเอาให้ยังไงอ่ะเอาทิ้งสักอันหนึ่งทุกคนเออสมมุติว่าจะให้น้องเราหมายเลขแปดแล้วก็โยนไปใหม่เอาไปไหนละจุ๊บกินมาไม่กินหรอมันแซลมอนเลยนะอืมเนี่ยว่าแต่ว่าเราลองแมวตัวอื่นบ้างดีกว่าอันนี้หมายเลขยี่สิบอุ้ยน้องแมวจีเต้าอุ้ย <laughs> อันนี้น้องกินยังไงทุกคนเขาบอกว่าให้โยนไปน้องจะเก็บไปกินเองไม่เห็นได้เลยอันนี้บุ๋มไม่แน่ใจนะคะต่อไปเป็นแมวสามสีอุ้ยนั่นแมวสามสีทุกคนดูน่ารักว่ะแต่อันนั้นบุ๋มไปไหนปลาแซลมอนย่างบุ๋มหายไปไหนแล้วอย่าบอกว่ามีตัวไหนเก็บไปจริงๆฮัลโหล <laughs> ทุกคนปลาแซลมอนย่างบุ๋มหายไปหมดเลยแมวตัวไหนเอาไปกินล่ะเนี่ยไม่กอดไม่นะจบแล้วทุกคน <laughs> จบแล้วอ่ะอันนี้แมวเทาอีกตัวนึงเอานอนไปแล้วอ่ะทำไมนอนเก่งจังเลยอ่ะต่อไปเป็นแมวเทาตัดขาวนะคะนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งแมวส้มไหนดูซิแมวส้มก็น่ารักน่ารักทุกตัวเลยแต่ตอนนี้บุ๋มไม่มีแซลมอนแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เศร้าจังมันมีให้เสกอีกไหมปลาแซลมอนย่างนะโอ้มีแมวตัวหนึ่งแอบกินไปทั้งหมดเลยทุกคนตั้ง <laughs> ดูไม่มีแซลมอนแล้วเอ้ยเดี๋ยวว่าในในในนี้ไหนไหมไม่มีอืมอันนี้มันเป็นลายแดงๆอ่ะแป๊บนึงนะเอาขึ้นมาดูก่อน กล่องบล็อกป๊อกกี้เหรอกล่องป๊อกกี้ อืม มีเก็บเนื้อแซลมอนเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีเลย <laughs> ทุกคนเขามีทุกอย่างยกเว้น ไอ้นั่น แล้วบุ๋มออกไปได้ไหม ได้แหละโอ้นี่ไง ของย่างเต็มไปหมดเลยว่าแต่ไม่มีแซลมอนย่างเลยนะคะเนี่ย นั้นแมวจะไม่เติมเรานะสิ เดี๋ยวกดปุ่มไปดูข้างนอกก่อนเว้ย <laughs> ไปค่ะ โอ้มาแล้วนี่ตัวอะไรคะเนี่ยสวัสดีค่ะ นายบาดเจ็บมาหรือเปล่านิดหน่อย ขอบคุณนะ เอ่อ อืม เรารับ quest สำเร็จละ แค่นี้นะ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ หกสิบเอ็ดอัน อุ๊ย <laughs> เนี่ยมันเป็น อาหารน่ารักโยนขว้าง อืมอ๋อ เป็นแบบว่าที่ของพนักงานอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ต่อไปเราเดินมาโซนนี้เต้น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 เขาบอกว่าห้อง วี พี น้องหมาชาเย็นและชาไทย ไหน น้องหมาชาเย็นและชาไทยเนี่ยเหรอลูก อุ้ย <laughs> น้องทำไมน่ารักจังเลย ชาเย็นกับชาไทย หนูกินนี่ไหมลูก นี่ไหม อ้าว ไม่เหรอ ไม่เป็นไร ตรงนี้มีทีวีน่ารักอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่พอตรงนี้มีกล่อง โอ้ว้าว ไข่สิ่งมีชีวิตน้องชาเย็น น้องชาเย็นปลูกได้ด้วยเหรอลูก เอ้า ปลูกได้ด้วย <laughs> ว้าว ชาเย็นวิ่งเต็มห้องไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็มีที่นั่งดูทีวีตรงนี้ได้นะคะ เปิดสิ แต่แต่ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีรางวัลอะไรสักอย่างตรงนี้นะ ตรงนี้มีตู้กดน้ำสุดฟรุ้งฟริ้งด้วยทุกคน โอ้โห ตอนนี้เขาให้ผลัก โอ้โหได้จริงๆด้วย เฮ้ย เราซื้อได้ ว้าว Amazing Amazing สำหรับบุ๋มเนี่ยนะคะ แล้วก็มีที่วางอาหารตรงนี้มากมายก่ายกองนะคะ ตัวนี้เป็นที่นั่ง อ่ะ ปกติทั่วไปนะคะ ไว้นั่งดูน้องชาเย็น แล้วห้องต่อไปเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของคาเฟ่แมวนะคะ โอ้ นี่มัน อ๋อ นี่มันชนแล้วมันขยับได้ <laughs> โอเค โอ้ มีรูปภาพมากมายเลยค่ะทุกคนดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ มีตู้ปลาด้วย เฮ้ย ก็ทำสมจริงดีจัง เฮ้ย บุ๋มอยากรู้วิธีการทำโมเดลพวกนี้จังเลยค่ะ ถ้าหากใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะ พอดีว่าแบบอยากเริ่มศึกษาแล้วอะ แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นแค่ห้องนั่งเล่นธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องแมวกันดีกว่า มาเจอน้องหมาแล้วต้องมีน้องแมวด้วย ไหนๆมันก็ชื่อว่าแมปคาเฟ่แมวแล้วอะนะ สงสัยต้องลงไปข้างล่างตรงนู้นค่ะ นี่ไงห้องน้องแมว โอ้โห แมวเต็มไปหมดเลย ดู <laughs> ดูนอนหยอกกันกันทุกคน เฮ้ย ยังไงยังไงยังไง เอ๊ะบุ๋มได้มาแล้ว ทุกคนดู ดู แมววิ่งตามบุ๋มเต็มเลย บุ๋มมีแซลมอน นอนคงจะ โอ้โห ลูก ลูกลูก เยอะเกินไปลูก <laughs> อ่ะ โอ้โห ดูนะใครจะได้ตัวนี้ไปกิน จึ๊บ โยนไปแล้ว หายไปในกลีบเมฆแล้วค่ะทุกคน น้องเอาไปกินเรียบร้อย เมื่อมีคนมาซื้อน้องแมว เอาน้องแมวตัวใหม่มาปล่อย อ๋อ ถ้ามีคนมาซื้อน้องแมวแล้วก็เอาน้องแมวตัวใหม่มาปล่อยได้ใช่ปะ โอเค ซึ่ง บุ๋มอยากจะปล่อยน้องแมวสีขาวเพิ่มแบบไม่ต้องมีคนมาซื้อ <laughs> ก็คือแบบ อืม เอาให้เปลืองของเขาไปเลย ตอนนี้เรามีแซลมอนย่าง มาดูกันค่ะ วิ่งผ่านไปเลยอ่ะ มา ใครสนใจแซลมอนไหมจ๊ะ แซลมอนย่างอร่อยอร่อย ตามมาเลยนะ โห ดูสิ <laughs> ทุกคนดู น้องแมววิ่งตามเต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวโยนให้หนึ่งสองสามปู้ อ่า เรียบร้อยค่ะ ต่อไปห้องนี้เป็นห้อง ห้องน้ำน้องแมว น้องหมา ให้ดูสิ เขามีห้องน้ำส่วนตัวของเขาด้วย อ๋อ นี่ไง เป็นห้องแบบเอาไว้ว่ายน้ำเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ เป็นคาเฟ่แมวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน อืม ตอนนี้ก็มีที่นั่งเล่นหนังสือแล้วก็ว่ากันไป แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไร เป็นเหมือนทีวีนะคะทุกคนใช่ไหม <laughs> หรือบุ๋มเข้าใจผิดไปเองก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วหมดหรือยังคะเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะสร้างมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นแบบน่ารักน่ารักสำหรับคนที่แบบชอบน้องหมาน้องแมวนะคะ ทุกคนโดยเฉพาะน้องแมวที่แบบน่ารักมากๆเลย ใครที่อยากมาเล่นแบบนี้ก็ เอ่อ ไอ ดี คนสร้างแมปอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันมา นี่ไงทางออกอยู่ตรงนี้ เอ้า บุ๋มยังดูไม่หมดนี่นะ อุ้ย โอ้ ทาสแมว ใช่สิ ได้ เอาแมวสีเทา ชอบ พัน พันเปอร์เซียน อ่ะ จ้า <laughs> โอเค บุ๋มคุยเร็วเขาก็ไม่รู้เมื่อกี้ แล้วตรงนี้มีอะไรคะเนี่ย หากโมเดลหายหรือไม่ขึ้นอาจเป็นเพราะปัญหาของแมปหรือของอ๋อ ทดสอบแล้วว่าบางเครื่องปกติบางเครื่องไม่ปกติ อืม น่ารักทั้งนั้นเลยคนสร้างโมเดลเนี่ย <laughs> ตอนนี้มีที่ขายตุ๊กตาด้วยค่ะ แล้วฝั่งนี้นะคะ มีอะไรไหมเนี่ย มีที่นั่งเล่นข้างหน้าร้านนะ โอ้ น่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งจริงๆค่ะทุกคน ผู้ให้คำแนะนำคาเฟ่แมวห้ามพูดจาไม่สุภาพคำหยาบเด็ดขาด ห้ามสร้างความวุ่นวาย โอเค มีแค่นี้ค่ะ แล้วตรงนี้มีช้อปปิ้ง อ๋อ มีช้อปปิ้งด้วย แล้วข้างล่างตรงนี้ อุ้ย ทำไมนี่เท่จัง สวัสดี สวัสดี ได้สิ แล้วตรงนี้มีน้องชาเย็นนะคะ กดหัวใจด้วยเด้อ โอเค ตรงนี้มีธนาคารค่ะ ตรงนี้มีบริการขายแมวน่ารักน่ารัก โอเค แล้วตรงนี้ เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแบบเรามาสามารถนอนตรงนี้ได้นะคะทุกคน อืม เป็นเหมือนห้องเช่าอะไรอย่างนี้นะ เอาน้องแมวไปอยู่ในคาเฟ่แมวแล้วเราก็แบบอยากพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มานอนเฝ้าตรงนี้ได้นะ <laughs> ตื่นเช้ามาค่อยไปดูแมวก็ได้ อืม เป็นเหมือนโฮมสเตย์ไปในตัวอะไรอย่างนี้นะ ก็ได้อยู่นะ ทุกห้องน่าจะเหมือนกันหมดเนาะ นี่นี่ อันนี้เป็น ไอ ดี ผู้สร้างนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครของผู้สร้างนั่นเอง อืม แล้วก็นี่ก็เป็นน้องแมวสีต่างๆนะคะ อุ้ย น้องมีชื่อด้วยเหรอ น้องปุยเมฆ น้องหลิน น้องมีบุญ น้องเศร้าจู น้องซันชาย ซันชัย <laughs> น้องกังฟู น้องชาเย็นคือสุนัขนะ เจ้ามนุษย์ อ๋อ <laughs> ชาเย็นคือสุนัข โอเค
หากซื้อน้องแมว น้องหมาไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อตามนี้นะ
ค่ะ โอเค ต่อไปฝั่งนี้มีอะไรไหมคะ อยากรู้จังเลย เต้นเต้น อ๋อ มีคุกด้วย <laughs> น่ากลัวจังเลยนะเนี่ย อืม ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับในแมปแมปนี้นะคะ ก็เป็นแมปที่เหมาะสำหรับคนรักน้องหมาน้องแมวแบบเราจริงๆนะคะ ใครที่แบบอยากสนใจเข้ามาเล่นเข้ามาชมคาเฟ่แมวใน MiniWorld นะคะ ก็ลองมากันได้นะคะที่แมปนี้ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้